ข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้นะครับ ผีเอาแน่อีนาซิโอหลังเท้าซ้ายสปอร์ติ้ง สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตกเป็นข่าวว่าต้องการเซ็นสัญญากับกอนซาโล อีนาซิโอครับเซนเตอร์แบ็กสปอร์ติ้งลิสบอนฮะ มาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ในฐานะทางเลือกปราการหลังเท้าซ้ายครับ จากรายงานของอาโบล่าครับ บอกว่าปีศาจแดงนั้นติดตามพัฒนาการของผู้เล่นวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วฮะ ซึ่งนักเตะคนนี้ก็คุ้นเคยดีกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ เพราะว่าเคยร่วมงานกับเฮดโค้ชรูเบน อโมริมมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนตัวแปรสำคัญในการเร่งปิดดีลนะครับ ก็คือลิซานโด มาร์ติเนสฮะเซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดง ผ่าเอ็นไขว้เข่าด้านหน้าอาจจะพักถึงซีซั่น ยี่สิบหก นู่นแหละฮะ ดังนั้นการได้แข้งโปรตุเกสมาแก้ขัดจึงสมเหตุสมผลครับ ส่วนราคาของนักเตะรายนี้ครับอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร หรือราว สามสิบแปด ล้านปอนด์ครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงฮะเมื่อพิจารณาจากงบประมาณเสริมทัพที่อโมริมได้มาที่แค่ หกสิบ ล้านยูโร หรือราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่ทำให้คงเลี่ยงไม่ได้แล้วครับที่จะต้องขายนักเตะเก่าก่อนที่จะซื้อนักเตะใหม่ฮะแล้วก็ต้องรอดูด้วยครับว่าแมนยูจะปิดดีลนี้ได้ไหมเพราะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับก็หมายตาแข้งดีกรีทีมชาติโปรตุเกสรายนี้เช่นกันฮะ ว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับแฟนๆปีศาจแดงครับตัวนี้ชอบกันไหมฮะมีความเห็นกันยังไงก็บอกให้รู้กันบ้างคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยครับ